อัปเดตผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันค่ะ พาติก กุสตาสันก็ยิงประตูชัยช่วยให้ทีมไทยชนะมาเลเซีย หนึ่งศูนย์ ตอนนี้เรารั้งจ่าฝูงของกลุ่ม เอ อยู่นะคะ ในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รายการ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup จัดกันที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะสำหรับวันนี้ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่สอง ทีมชาติไทยอันดับ เก้าสิบเจ็ด ของโลกเปิดบ้านเจอกับมาเลเซียอันดับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ของโลก นัดแรกไทยเราบุกไปชนะติมอร์เลสเตมา สิบศูนย์ ส่วนมาเลเซียเตะไปแล้ว สอง นัดนะคะ มีเสมอกัมพูชา สองสอง แล้วก็เปิดบ้านชนะติมอร์เลสเตมา สามสอง ส่วนสถิติ สอง ทีม รายการนี้เขาเจอมากันเขาเจอกันมา สิบเจ็ด ครั้งค่ะ ไทยทำได้ดีกว่าชนะ แปด เสมอ ห้า ส่วนมาเลเซียชนะ สี่ ขณะที่การแข่งขันมีประตูเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะคะ นาที ห้าสิบเจ็ด พาตริก กุสตาฟสัน ลูกครึ่งไทยสวีเดนก็ได้โอกาสยิงค่ะ และกลายเป็นประตูชัยพาทีมชาติไทยเฉือนชนะมาเลเซีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนผลการแข่งขันอีกคู่ในกลุ่ม เอ วันนี้สิงคโปร์ชนะติมอร์เลสเต สามศูนย์ ก็ทำให้ตารางคะแนนในกลุ่มนี้นะคะ ไทยกับสิงคโปร์ต่างคว้าชัย สอง นัดรวดมี หก แต้มเต็มเท่ากันเลย แต่ว่าประตูได้เสียทัพช้างศึกของเรานั้นดีกว่า จึงนำเป็นจ่าฝูงนำหัวตารางอยู่ค่ะ ตามมาด้วยสิงคโปร์อันดับที่ สาม มาเลเซีย สาม นัดมี สี่ คะแนนที่ สี่ กัมพูชา สอง นัด หนึ่ง แต้ม และติมอร์เลสเตแพ้ สาม นัดรวด ตกรอบแรกแน่นอนแล้วนะคะ แม้ว่านัดต่อไปวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ติมอร์เลสเตจะเจอกับกัมพูชา แล้วก็อีกคู่หนึ่งรอติดตามกันได้นะคะ สิงคโปร์เจอกับทีมชาติไทยค่ะ